การวางโครงเรื่องและการแสดงนับเป็นหัวใจสำคัญของ TheNakedGun โดยผู้กำกับภาพยนตร์อย่างอากิวาเชเฟอร์ได้เปิดเผยเรื่องนี้ผ่าน production note ของภาพยนตร์ครับว่า เราศึกษาหนังตลกล้อเลียนทุกเรื่องที่เราชื่นชอบ สิ่งแรกที่เราอยากทำความเข้าใจก็คือ อะไรที่ทำให้หนังล้อเลียนเหล่านี้ประสบความสำเร็จ โดยนอกจากความตลกแล้ว มันคือวิธีการวางโครงเรื่องให้น่าสนใจ จนบางครั้งมันทำให้เราเผลอคิดครับว่า เรื่องราวของหนังเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้สำคัญ เราจึงทุ่มเทความพยายามอย่างมาก เพื่อให้แน่ใจว่าเนื้อเรื่องและตัวละครเนี่ยดำเนินไปในจังหวะที่ทำให้เราไม่ต้องสนใจสิ่งเหล่านั้น แค่รับชมมันไปได้อย่างเพลิดเพลินก็พอครับ ส่วนใน part ของการแสดงเนี่ยมันคือการบอกให้นักแสดงทุกคนเล่นอย่างจริงจัง แสดงเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองกำลังเล่นหนัง comedy อยู่ แค่แสดงฉากเหล่านั้นไป เล่นให้เหมือนพวกเขาเนี่ยเป็นนักแสดงที่โง่มากๆ จนพวกเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองพูดเนี่ยมันตลก นั่นคือเป้าหมายของพวกเราครับ ทั้งพาเมล่าแอนเดอร์สันและก็เลียมนีสันเนี่ยมีความสามารถที่จะพูดบทออกมาตรงๆ และผู้ชมก็เชื่อจริง ๆ ว่าพวกเขาเนี่ยหมายความอย่างนั้นจริง ๆ ไม่ว่าพวกเขาจะเข้าใจผิดไปมากขนาดไหนก็ตามครับ